รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Highlight Thailand ครับ ทุกวันจันทร์ สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีทางททบห้าแห่งนี้ครับ วันนี้ฮะผมอยู่ที่ภาคเหนือฮะอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่กำลังจะมุ่งหน้าเข้าสู่เชียงรายครับคุณผู้ชมครับ วันนี้จะเป็นคิวของผู้ที่เกิดในปีนักษัตริย์ปีกุนหรือปีหมู ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับขึ้นไปที่เชียงรายครับไปกราบสักการะวัดพระธาตุดอยตุงครับซึ่งเป็นวัดพระธาตุประจำปีเกิดของคนเกิดในปีกุนฮะแต่ระหว่างทางครับมีความน่าสนใจครับที่ร้าน Coffee View แห่งนี้ฮะคุณผู้ชมครับผมต้องแวะ ดูวิวเลยฮะ ดูวิวสิครับ ร้านกาแฟร้านนี้นะฮะอยู่ริมถนนตรงแถวกิโลเมตรที่หกสิบแปดมุ่งหน้าเข้าไปที่เชียงรายอย่างนี้นะฮะจะอยู่ทางขวามือฮะคุณผู้ชมครับสวยงามมาก ร้านนี้รสชาติกาแฟก็โอเคเลยนะฮะแล้วก็บรรยากาศแบบนี้ครับผมว่า มีโอกาสต้องแวะ เข้ามาแวะครับแล้วก็กาแฟเขาอร่อยมากกับบรรยากาศแบบนี้มีความสุขครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอิ่มเอมก่อนแล้วเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับ อุ้ย
Janie. Ooh, yeah.
นี่ขอบคุณครับเอาละเราถึงแล้วฮะคุณผู้ชมครับนี่คือ พระธาตุดอยตุงครับพระธาตุประจำปีเกิดของคนปีกุนครับเดี๋ยวเราเข้าไปกราบไหว้ขอพรเป็นสิริมงคลกับตัวเองดีกว่าครับมาครับ เราเข้าไปเลยนะครับผม ใกล้ถึงมากแล้วครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าไป นี่กราบไหว้จุดธูปจุดเทียนกันครับ อันนี้ จุดที่อยู่นี่นะครับคุณผู้ชมครับตรงนี้นะฮะบน วัดพระธาตุดอยตุงเนี่ยนะครับคุณผู้ชมก็จะมี ตรงบริเวณนี้ฮะอันนี้จะเป็นหลุมหลุมแบบหลุมปักตุงในสมัยก่อนนะฮะเป็นหลุมที่ขุดไว้เนี่ยความกว้างประมาณหนึ่งฟุตนะฮะแล้วก็จะเป็นเสาต้นใหญ่ๆปักเข้าไปครับแล้วก็เสาต้นนี้ไว้สำหรับแขวนตุงตุงเนี่ยฮะเป็นธงแบบภาคเหนือแบบนี้ครับ นี่คือเครื่องสักการะหรือเครื่องกราบไหว้นะฮะซึ่งคนในชุมชนจะต้องทำกันเองปักเย็บเองแต่ในปัจจุบันก็เปลี่ยนไปแล้วนะฮะก็ซื้อสำเร็จกัน นี่คือตุงเป็นธงที่คนภาคเหนือเชื่อกันว่าเรื่องความเป็นสิริมงคลเรื่องค้าขายร่ำรวยนะฮะแล้วก็เรื่องความสงบของครอบครัวทั้งหมดก็จะเอาตุงเนี่ยฮะมากราบไหว้นมัสการองค์พระธาตุดอยตุง หลุมนี้ฮะแต่เดิมก็จะเป็นเสาต้นตุงเนี่ยปักเข้าไปเลยครับ แบบนี้แล้วก็ให้คนในพื้นที่ได้นำธงแบบนี้นำตุงเนี่ยมาแขวนไว้ ส่วนใหญ่วันที่จะทำพิธีก็คือวันเพ็ญเดือนสามนะฮะคุณผู้ชมต้องดูในปฏิทินอีกทีหนึ่ง นะครับเป็นแบบนี้เลยนี่คือหลุมเดิมเขาจารึกเอาไว้เพื่อให้เราย้อนรำลึกถึงว่า วันหนึ่ง วันหนึ่งฮะถ้ามีโอกาสเราควรจะมากราบสักการะ ในวันหนึ่งก็คือเขาอยากให้ต้นไม้ตรงเนี้ยตรงดอยตุงทั้งหมดยังคงสมบูรณ์เหมือนเดิมได้แต่ขอพรองค์พระธาตุครับขอให้ทุกอย่างกลับมาสมบูรณ์และสวยงามเหมือนเดิมครับ
เวลามันไม่เคยที่จะมัวรอใคร จะวิ่งเข้าหาทุกแสงไฟ ไม่กลัวที่จะฝัน baby it's alright.
ในช่วงวันเพ็ญเดือนสามนะครับคุณผู้ชมก็จะเป็นช่วงที่มีการกราบสักการะครับองค์พระบรมธาตุดอยตุงนะฮะเพื่อนๆในประเทศเพื่อนบ้านทั้งหมดก็จะมากันหมดเลยฮะพม่าเองก็ดีนะครับลาวจากทางหลวงพระบางเองก็มาโดยเฉพาะคนที่เกิดในปีกุนนะครับคุณผู้ชมครับก็จะมารวบรวมกันนี้เพื่อกราบขอพรนมัสการครับให้เป็นสิริมงคลสำหรับคนที่เกิดในปีนักษัตริย์ปีกุนหรือปีหมูครับ Ladies and gentlemen, it's now the
เอาล่ะคุณผู้ชมครับวันนี้ผมกับทีมงาน Highlight Thailand ครับเราเดินทางขึ้นเชียงรายกันครับคุณผู้ชมครับ เพื่อมาพูดคุยนะครับแล้วก็นมัสการกราบท่านพระคุณนะครับพระพุทธิวงศ์วิวัฒน์ครับบุญมานามิโตครับท่านเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยตุงท่านเจ้าคณะอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับเพื่อ นมัสการขอความรู้ครับในการพูดคุยทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องราวขององค์พระธาตุดอยตุงนมัสการครับท่านเจ้าอาวาส ท่านเจ้าอาวาสครับผมอยากจะเรียนถามถึงประวัติของ ของวัด วัดพระธาตุดอยตุงหน่อยครับ
ขอเจริญพร ท่านผู้ชมทั้งหลาย วัดพระธาตุดอยตุง ซึ่งประดิษฐานอยู่ที่ บนดอยตุง ใน เขตของตำบลห้วยไคร้อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ประดิษฐาน ของพระบรมสารีริกธาตุพระรากขวนเบื้องซ้ายไหปลาร้าเบื้องซ้ายเจริญพร
อ๋อก็คือประดิษฐานอยู่ด้านบน
เจริญพร
ทำไมต้องมีสององค์อะครับ
อ๋อเพราะว่าพระเจ้าอชุตราชได้นำพระบรมสารีริกธาตุจากพระมหากัสสปะเถระเจ้าเป็นผู้นำ มาถวายพระเจ้าอชุตราชก็เลยนำพระบรมสารีริกธาตุมาประดิษฐานที่ดอยดินแดงหรือดอยสามเส้าแห่งนี้ประดิษฐานเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ต่อมาอีก หนึ่งร้อยปี พระ มหา โพธิวัชระเถระ ซึ่ง ได้นำพระบรมสารีริกธาตุ จำนวนห้าสิบดวงมาถวายพระเจ้ามังรายนะ พระธาตุดอยตุงจึงมีสองดวงขอเจริญพร
นั่นหมายถึงว่าดวงหนึ่งองค์หนึ่งนี่ก็จะเป็น ไหปลาร้าด้านซ้าย
เจริญพร
อีกองค์หนึ่งก็จะเป็นองค์พระบรมสารีริกธาตุ
ธาตุแต่ไม่ปรากฏว่าส่วนไหน
อ๋อขอรับ
เจริญพรจึงมีสองดวง
ขอรับ ท่านเจ้าอาวาสครับทีนี้เนี่ยทำไมที่วัดพระธาตุดอยตุงที่องค์พระธาตุดอยตุงถึงเป็น ประจำปีนักษัตริย์ของปีกุนนะครับอาจารย์
อ๋อคือว่า ต้องเข้าใจว่าเชียงราย ช้าง ช้างเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดเชียงราย จึง เรียกว่าพระธาตุดอยตุงนี่ปีกุลหรือกุญชร กุญชรคือช้าง แล้วก็เราจะ สังเกตว่าเราอยู่ข้างล่างเนี่ยจะเห็นพระธาตุดอยตุงเนี่ยเหมือนท้องช้าง
ขอรับ
เหมือนท้องช้างเลยว่าปีกุลเนี่ยจึงเป็นปีนักษัตรของผู้ที่อยู่ในสิบสองราศีขอเจริญพรจะเข้าใจเป็นอย่างนี้ง่ายๆว่า
อ๋อ ก็คือจากกุล กุญชรนี่คือช้างก็พ้องกับคำว่ากุล
คุณชร จะ ปีกุลเจริญพร
อ๋อทีนี้เวลาญาติโยมขึ้นมาเนี่ยครับอาจารย์ครับเขาจะต้องกราบไหว้อะไรยังไงใดๆบ้างครับ
อ๋อคือส่วนใหญ่แล้วก็จะนำช้าง หรือหมู
ขอรับ
มาเป็นเครื่องสักการะบูชา แล้วเครื่องสักการะบูชานี้ก็จะมีดอกไม้ธูปเทียน อย่างละสิบหก เพื่อถวาย พระพุทธเจ้าแล้วก็ถวาย ในของเทพเทวดา สิบหกนี่ก็คือว่าสวรรค์ทั้งสิบหกชั้น
ธูปสิบหกดอก
เทียนก็สิบหกดอก
เทียนสิบหกดอกครับ
เพื่อการบูชา
ขอรับ
แล้วก็มีรูปช้างรูปหมูแล้วมี เข้าทางเหนือนี่เรียกว่าข้าวตอกดอกไม้ มาบูชา แล้วข้าวตอกดอกไม้ที่บูชานี้ก็จะมีดอกดาวเรืองให้รุ่งเรือง
ขอรับ
เอ
นั่นคติความเชื่อครับ
อ เสียจรวดปัน
ท่านอาจารย์ครับทีนี้ปฏิทินปีของของที่วัดพระธาตุดอยตุงเรามีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
อ๋อคือ ใน เดือน ทางทางเหนือนี่คือเดือนหก ทางใต้ก็คือเดือนสี่ กลางเดือนสี่ของทุกปีก็วันสิบสี่ค่ำสิบห้าค่ำ ก็จะมีงานประเพณีส่งน้ำพระธาตุแต่ว่าปฏิทินก็คงจะอยู่ในเดือนมีนาคม
และปฏิทินปีในกิจกรรมอื่นๆนะครับผมเห็นที่วัดพระธาตุดอยตุงมี ญาติโยมมาปฏิบัติธรรมด้วย
เจริญพรคือว่า ทุกๆสองเดือน ทุกสองเดือนจะมีการปฏิบัติธรรมก็ต้นเดือน ต้นเดือนก็คือ ระหว่างวันที่ห้า ที่ห้า หกเจ็ดแปด เป็นการปฏิบัติธรรม เป็นประจำทุกสองเดือน
ขอรับ
ที่จะต้องมีผู้ที่มาร่วมปฏิบัติธรรมมาจาก แม่สายเชียงรายมาจากพะเยามาจากกรุงเทพ
ขอรับ
ที่ ได้รับข่าวก็มาปฏิบัติเป็นรุ่นๆ
คนทั่วไปเนี่ยสมมุติไม่ได้ปฏิบัติเนี่ย เขาจะมีวิธีการยังไงครับที่จะดำเนินชีวิตแล้วในขณะที่ทำงานแล้วมีความสุขด้วยครับ
ทุกอย่าง คือ อย่าลืม ตัวของเรานั้น จิต จิตเนี่ยคือเป็นตัวที่สำคัญ ถ้ารู้จักจิต ทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ที่ตัวสติ ตัวสติเป็นตัวนำ ตัวรู้ตั้งสติให้ดีแล้วก็เมื่อตั้งสติให้ดีแล้ว การทำงาน ก็จะได้สำเร็จเพราะแม้แต่การเขียนหนังสือแม้แต่การพูดแม้แต่การกระทำทุกสิ่งทุกอย่างตัวสติเป็นตัวนำหน้า แล้วปัญญาก็จะเกิดขึ้น
วันนี้ครับคุณผู้ชมครับเราขึ้นมาเชียงรายเรามาไกลกันมากเลยนะฮะแล้วก็ตั้งใจก็คือว่าอยากจะบอกคุณผู้ชมครับว่าในปีนักษัตริย์ของปีกุนก่อนนะฮะสำหรับผู้ที่เกิดในปีกุน วัดพระธาตุดอยตุงคือวัดประจำปีนักษัตริย์ปีเกิดของคุณผู้ชมนะถ้ามีโอกาสมาครับ มีโอกาสเข้ามาที่เชียงรายผมว่าเชิญครับคุณผู้ชมครับแล้วก็จะมีความสุขอากาศเย็นมากฮะวันนี้ผมได้เย็นทั้งกายและเย็นทั้งใจถึงแม้แดดจะร้อนนะครับคุณผู้ชมครับหนึ่งเราได้รู้แล้วว่าสมมุติเรามากราบไหว้ที่นี่เรายังมีโอกาสได้มาปฏิบัติธรรมอีก นะฮะอยากให้คุณผู้ชมได้ลองดูครับผมว่า เป็นความสุขที่ ที่เราซื้อไม่ได้ ถ้าเราไม่ทำเราซื้อไม่ได้ไม่มีทางเลยหนึ่งชีวิตมีครั้งเดียวเองครับชีวิตหนึ่งมีครั้งเดียวเองครับ พอโตขึ้นไปเรื่อยๆวินาทีมันเดินไปข้างหน้าตลอด ต้องถามตัวเองดีๆครับว่าอยากได้อะไรกับชีวิตวันนี้ผมได้แล้วฮะทีมงานผมได้แล้วผมอยากให้คุณผู้ชมได้เช่นกันเอาละฮะลองดูครับนี่คือวัดพระธาตุดอยตุงครับวันนี้ต้อง กราบนมัสการครับท่าน เจ้าคุณครับพระพุทธิวงศ์วิวัฒน์ครับบุญมานิโตครับท่านเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยตุงครับกราบนมัสการครับ
เจริญพร
ช่วงถ่ายทำเป็นช่วงที่ผมมารอเวลานะครับคุณผู้ชมครับเวลาประมาณหนึ่งทุ่มตรงครับ วงเวียนหอนาฬิกาแห่งนี้ซึ่งออกแบบและสร้างโดยอาจารย์เฉลิมชัยนะครับคุณผู้ชมครับที่จังหวัดเชียงรายเนี่ยก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆฮะแล้วก็จะมีแบบว่าคนเนี่ยนักท่องเที่ยวมารอดูกันเต็มเลยฮะนี่คือความสวยงามเป็นอย่างมากครับนี่คือหนึ่งสัญลักษณ์หนึ่งไฮไลท์ของจังหวัดเชียงรายที่เวลาที่มาจังหวัดนี้แล้วต้องมาครับวงเวียนหอนาฬิกาจังหวัดเชียงรายครับ เป็นยังไงบ้างฮะคุณผู้ชมครับวันนี้กับ Highlight Thailand ครับสนุกไหมล่ะครับเอาละฮะแล้วตอนนี้ก็ได้เวลาของน้องแนนแล้วนะฮะที่จะพาคุณผู้ชมครับไปพบกับกิจกรรมดีๆของจังหวัดชลบุรีครับย้อนรอยประมงท่าเรือพลีครับชมวิถีชีวิตชาวเลปีสองติดตามกันเลยครับ
ขอบคุณพี่อ้อมากๆนะคะ วันนี้แนนจะพาคุณผู้ชมไปพบกับงาน ย้อนรอยประมงท่าเรือพลีชมวิถีชีวิตชาวเลครั้งที่สองค่ะ ซึ่งจัดโดยจังหวัดชลบุรี ร่วมกับเทศบาลชลบุรี และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดชลบุรี ณ ตลาดประมงท่าเรือพลี เมื่อวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ การจัดงานครั้งนี้นะคะก็พบกับกิจกรรมมากมายเลยทีเดียวค่ะ อาทิการแสดงศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น คอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังอย่าง Big Ass จ๊ะอาสยาม แมงปอชนทิชา ยิ่งยงยอดบัวงาม และการแสดงสร้างรอยยิ้มจากคณะตลกร็อกข้าวปุ้น แล้วก็หน่งชาชาชา นุ้ยเชิญยิ้มพร้อมคณะ ชมชิมช็อปกับอาหารทะเล สินค้าราคาถูก รวมทั้งกิจกรรมลุ้นรับรางวัล และสันทนาการตลอดงานค่ะ
ครับสำหรับตลาดประมงท่าเรือพีแห่งนี้นะครับเดิมชื่อสะพานสันเจ้านะครับเป็นที่ที่แหล่งรวมของ เรือประมงพื้นบ้านที่พี่น้องชาวจังหวัดชลบุรีนะครับที่มีอาชีพประมงพื้นบ้านนะครับมาจอดอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับโครงการตลาดประมงท่าเรือพีแห่งนี้เป็นโครงการของจังหวัดชลบุรีภายใต้โครงการสีสันตะวันออกต้องขอบคุณกระทรวงการท่องเที่ยวและการกีฬาแห่งประเทศไทยร่วมกับจังหวัดชลบุรีกระทรวงวัฒนธรรมและเทศบาลเมืองชลบุรี ได้ผลักดันโครงการสีสันตะวันออก ขึ้นในนามของ โครงการย้อนรอยตลาดประมงท่าเรือพีชมวิถีชีวิตชาวทะเลนะครับ ครั้งที่สองเกิดขึ้นในวันนี้นะครับในกิจกรรมประกอบไปด้วยงานแสดงต่างๆบนเวทีก็จะมี ศิลปินรับเชิญมากมายไม่ว่าจะเป็น Big Ass ครับจ๊ะอาสยามแล้วก็มีล็อกข้าวปุ้นยิ่งยงยอดบัวงาม นะครับแล้วก็มีโหน่งเท่งนะครับตลกอาหารทะเลต่างๆนะครับเราก็มีให้เลือกมากมายอาหารพื้นบ้านนะครับสินค้าพื้นเมืองนะครับแล้วก็ของที่ระลึกต่างๆนะครับ ปีนี้มีกิจกรรม ในทุกคืนจะมีการชิงรางวัลนะครับครับสำหรับตลาดประมงท่าเรือพีแห่งนี้นะครับ เริ่มงานตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่มทุกวันเสาร์นะครับ ก็ขอเรียนเชิญนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในจังหวัดชลบุรีและใกล้เคียงและกรุงเทพมหานครนะครับ ครับมาเที่ยวชมนะครับมาช้อปปิ้งมาซื้อสินค้าไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลปรุงสุกอาหารทะเลแห้งหรืออาหารทะเลปรุงสำเร็จทุกอย่างนะครับหรือสินค้าพื้นบ้านอาหารพื้นเมืองของจังหวัดชลบุรีนะครับลองมาเที่ยวชมบรรยากาศวิถีประมงพื้นบ้านสินค้าพื้นเมืองอย่างตลาดประมงท่าเรือพีแห่งนี้นะครับในทุกวันเสาร์ขอขอกราบเรียนเชิญครับ
กิจกรรมเหล่านี้นะคะบ่งบอกถึงเอกลักษณ์และวัฒนธรรมและแสดงถึงความมีส่วนร่วมของชุมชนชาวประมงท่าเรือพลีซึ่งที่ผ่านมาชาวตลาดประมงท่าเรือพลีแห่งนี้นะคะก็ได้พยายามอย่างเต็มที่ที่จะอนุรักษ์และสืบสานวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชุมชนเก่าแก่ที่ทรงคุณค่าให้ยังคงอยู่เพื่อให้ลูกหลานของเราสานต่อไปในอนาคตว่างๆก็เชิญคุณผู้ชมมาเที่ยวที่ตลาดประมงท่าเรือพลีนะคะซึ่งจะเปิดในทุกวันเสาร์แวะมาเที่ยวได้เลยค่ะรับรองว่าคุณผู้ชมจะได้พบกับกุ้งหอยปูปลาอาหารทะเลสดๆที่เพิ่งขึ้นจากทะเลกันแบบจอดปุ๊บแล้วก็ซื้อปั๊บเลยแหละค่ะพี่อ้อคะว่าแล้วก็เสียดายจังเลยนะคะที่พี่อ้อไม่ได้มาด้วยงั้นเดี๋ยวแนนซื้อไปฝากแล้วกันนะคะ
วันนี้ Highlight Thailand เราก็นำเสนอนะครับเรื่องราวของ สิบสอง ปีนักกษัตริย์กับวัดที่ต้องไปไหว้กับพระธาตุองค์ต่างๆเนี่ยครบทั้งหมดแล้วนะฮะคุณผู้ชมหาตามดูย้อนหลังได้ใน YouTube นะครับคุณผู้ชมครับเพื่อจะได้ทราบว่าเอ๊ะเราเกิดปีนักกษัตริย์นี้เราควรจะไปไหว้ที่ใดดี ผมแนะนำนะฮะ เรามีโอกาสเนี่ยไหว้ครบทั้ง สิบสอง เลยฮะจะได้มีโอกาสออกไปเที่ยวด้วยแต่ถ้าไม่ได้เอาของตนเองก่อนก็ได้ครับหรือไม่ได้ทำสักเก้าวัดก็ได้ฮะคุณผู้ชมครับให้เป็นมงคลกับตนเองลองดูฮะตำราเรียนในห้องจะสอนอีกแบบหนึ่งแต่ตำราของชีวิตจริงจะสอนอีกแบบหนึ่ง สิ่งเดียวที่จะเรียนรู้ในตำราชีวิตจริงได้ดีที่สุดก็คือการออกเดินทางและไปค้นหาครับหาไฮไลท์ของตนเองให้เจอหาความสุขของตนเองให้เจอแล้วคุณจะมีความสุขจริงๆครับ วันนี้ต้องขอบคุณเป็นอย่างมากครับสำหรับเสื้อผ้าพิธีกรนะครับจาก Headquarter The Fifth ครับอยู่ในจตุจักรโครงการสองนะฮะขอบคุณเป็นอย่างมากครับดูแลผมเป็นอย่างดีเลยฮะเอาละขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ออกเดินทางอีกครับ ว่านี่นาข้าวนี่